สวัสดีค่ะ แชมป์ชวนกินวันนี้นะคะ จะมาทำไส้ (กะหรี่เปี๊ยะ) เป็นไส้ไก่นะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะนำมันฝรั่งนะคะ มาล้างทำความสะอาด แล้วก็นำมานึ่งให้เขาสุกนะคะที่เราทำคลิปแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งสำหรับไส้โดยเฉพาะก็เพราะว่าการทำไส้ใช้เวลานานมาก แล้วก็เวลาทำทีนึงเราก็จะเน้นทำให้เยอะไปเลยนะคะ ของสำหรับสูตรนี้เราทำทีนึงก็ใช้ได้ประมาณ ห้า ครั้งนะคะ เดี๋ยวเรานึ่งไส้นึ่งมันฝรั่งกันก่อนนะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็เดี๋ยวเราจะทำให้ดูค่ะ ขั้นตอนแรก เปิด เปิดไฟนะคะ แล้วก็ค่ะ หลังจากที่เรานึ่งมันจนสุกแล้วนะคะ เราก็จะบดเป็นประมาณนี้นะคะ เราก็จะมาเริ่มทำไส้กันเลย มีหอมหัวใหญ่นะคะ หั่นซอยหั่นให้มันเล็กๆ แล้วก็ไก่ ซื้อเป็นไก่บดก็จะสะดวกนะคะ อกไก่บด แล้วก็น้ำมัน เอ่อ เป็นน้ำมันถั่วเหลือง หรือว่าน้ำมันรำข้าวก็ได้ค่ะ แล้วก็น้ำตาลอ้อย น้ำตาลทราย เกลือป่น แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ อันนี้เป็นผงกะหรี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำกันเลยนะคะ เราก็ใส่น้ำมันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวส่วนผสมทั้งหมดเดี๋ยวเราจะบอกไว้ในคลิปนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่หอมหัวใหญ่นะคะ ผัดเขาให้เข้ากันนะคะ ค่ะ คนไปเรื่อยๆเลยนะคะ พอหัวหอมเริ่มสุกนะคะ เราก็เติมผงกะหรี่ลงไปผัดให้กลิ่นเขาหอม ค่ะ หัวหอมเริ่มสุกแล้ว เราใส่ผงกะหรี่ลงไปผัดได้เลย เสร็จแล้วเราก็ตามด้วยไก่บดนะคะ ไก่นี้ถ้าเราจะซื้อแบบอกมาหั่นเองก็ได้ แต่ว่ามันจะละเอียดไม่เท่ากัน ถ้าซื้อเป็นบดมามันก็จะคำนวณได้ง่ายกว่า แล้วก็แบ่งตักได้ง่ายกว่า ช่วงที่เราผัด เอ่อ เนื้อไก่เนี่ย เราอย่าเพิ่งใส่น้ำตาลลงไปนะคะ เพราะว่าถ้าเรารีบใส่น้ำตาลลงไปอ่ะ มันจะทำให้เนื้อไก่รัดตัวแล้วก็แข็ง เวลาที่เราห่อ (กะหรี่เปี๊ยะ) ไป มันจะกินไม่อร่อย ต้องผัดให้เนื้อไก่สุกก่อน แล้วก็ใส่มันฝรั่งตาม เสร็จปุ๊บเราก็ใส่น้ำตาลได้เลยค่ะ ค่ะ ได้ประมาณนี้เราเติมมันฝรั่งลงไปเลยนะคะค่ะ ผัด เอ่อ มันฝรั่งเข้ากับไก่แล้วนะคะ ช่วงนี้เราก็เติมน้ำตาลลงไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะเป็นน้ำเหลวขึ้นมาอีกหน่อย ช่วงนี้เราใช้ไฟอ่อนนะคะ เพราะว่าช่วงที่เราคนไม่ทันมันอาจจะทำให้ก้นกระทะไหม้ได้น้ำตาลที่เราใส่มันเหมือนจะดูว่าปริมาณเยอะ แต่จริงๆแล้วมันต้องทำไส้ให้มีรสจัดอะค่ะ เพราะว่าตัวแป้งของเราจืดพอใส่ไส้เข้าไปมันจะมีความพอดีเสร็จแล้วเราก็ใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ แล้วก็ตามด้วยเกลือป่น รสชาติที่ได้ก็จะออกมาเค็มนำหวานตามนะคะ มันจะพอดี ค่ะ เราคนจนได้ประมาณนี้ก็คือใช้ได้แล้วนะคะ เวลาขึ้นอยู่กับไฟไฟแรงไฟเบาที่เราใช้นะคะ ที่ทำวันนี้ก็คือใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาที แต่ถ้าใครใช้ไฟอ่อนกว่านี้ก็อาจจะถึง หนึ่ง ชั่วโมงได้ พอได้แบบนี้เราก็ปิดแก๊สนะคะ แล้วก็ พักให้เขาเย็นสนิท จนสามารถเก็บใส่กล่องได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่เย็นสนิทมันจะมีเหมือนเป็นไอน้ำออกมาอีกทีทำให้เหลวขึ้น แต่ถ้าเราทำให้เขาแห้งสนิทเขาก็จะแห้งขึ้นนะคะ นี่เราก็เอามาใช้เป็นไส้ของกะหรี่เปี๊ยะได้แล้ว สำหรับคลิปนี้ใครชอบขอให้กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ